หลับตาลงแล้วคิดก็ยังคงคิดและนึกถึง แต่เรื่องเธอ ทุกบทความที่มียังคงเขียนให้แค่เพียงเธอ มีคนเคยบอกฉันว่าเวลาจะทำให้เราลืมทุกสิ่งทุกอย่างได้ มันไม่ใช่มันไม่ใช่เลยสักนิด มันแค่บรรเทาความเจ็บปวดที่เคยมี แต่เธอยังคงอยู่ในความทรงจำฉัน ไม่เคยจากไปไหน จะกี่คนหรือจะคืนไหนไหนก็ยังไม่มีใครที่จะเข้าใจฉันและเข้ามาแทนเธอได้เลย สักคน หรือทำให้ฉันนั้นตกหลุมรักเหมือนตอน ที่ฉันรักเธอ ได้เลย หลับตานอนทุกครั้งยังคงนึกถึงเธอ และยังคงคิดถึงแต่เธอเท่านั้น หลับตานอนทุกครั้งยังคงนึกถึงเธอ และยังคงคิดถึงแต่เธอเท่านั้น เข้าใจทุกอย่างนะ เป็นเพราะเธอเลือกเขา เพราะเธอผิดหวังเพราะฉันมากไป แต่มันยากนักที่ฉันจะลืมเธอ มันยากนักที่ฉันจะลืมเธอได้ ถ้าให้ฉันว่าเรื่องราวที่ผ่านมา มันก็แค่ละครที่เราสองคนเสียน้ำตาพร้อมกันแล้วก็บอกว่าเจ็บที่ฉันและเธอเท่านั้น ฉันบอกเธอไปว่าเธอยังมีอีกคนและยังมีอีกมากมายที่ต้องเจอ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกเพ้อและเพ้อถึงเธอมากไปแล้วต้องทำเช่นไร เพราะฉันคิดถึงแค่เธอ คิดถึงแค่เธอ ยังคงคิดถึงหลับฝันก็ยังคงคิดถึง ให้ฉันลืมแล้วมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะฉันยังสนุกสนานกับชีวิต ยังสนุกสนานกับชีวิตและเพ้อเป็นชีวิต แต่มันคงต้องคิดเรื่องเธอ แต่เธอไม่อยู่ก็คงต้องเหลือไว้แค่เพียงความทรงจำแล้วจบลงเพียงเท่านี้จะได้ไหม จบลงเพียงเท่านี้จะได้ไหม จะได้ไหม ตอนนี้ฉันเสียใจเหลือเกิน แต่ฉันขอ จบ ลงเพียงเท่านี้ก็พอ ก็พอ เธอจะอยู่กับฉันตรงนี้ไม่ไปไหน จะให้ฉันลืมเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ หรอกนะ